สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะจ๊ะ ชัดไหม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยกับเช้าวันพฤหัสเจ็ดโมงสิบหกนาทีนะคะ เช้านี้ฝนตกนะคะ ทุกคนฝนตกอากาศดีมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาเติมพลังงานดูแลสุขภาพกันนะจ๊ะ ก่อนออกกำลังกายทุกคนหนาว <laughs> อากาศมันเย็นๆยังไงไม่รู้หนาวๆนะคะ ก็เดี๋ยว หิวด้วย เดี๋ยวมาเติมพลังงานกับกาแฟ เอส Plus Coffee ของเรานะจ๊ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะที่ผ่านเข้ามาเจอในไลฟ์นี้นะคะ กินก่อนนะจ๊ะทุกคนกินก่อน เดี๋ยวมาคุยกัน เดี๋ยวมาบอกสี่ประโยชน์ของโปรตีนนะคะ กินก่อนกินก่อนหิว อากาศครึ้มมากๆเลยทุกคนมาจนน่ากลัวนะคะ ฟ้าร้องครึ้มๆเลยนะคะ เตรียมตัวว่าจะออกกำลังกายอากาศหนาว เติมพลังก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะพี่อิ๋วค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อิ๋วทานกาแฟหรือยังคะ ตอนแรกจ๋าว่า จะออกกำลังกายเลยไม่ไหวไม่ไหวมาไลฟ์คุยกับเพื่อนๆก่อน อากาศมันเย็นๆไงไม่รู้พี่ มืดครึ้มมาหมดเลยค่ะ มืดครึ้มมาหมดเลย ทำไมจ๋าหนาวก็ไม่รู้ อันนี้คอลลาเจนเอนไซม์นะคะ ก็ช่วยเรื่องผิวผมเล็บของเรานะคะทุกคน เงินออเดอร์หลั่งไหลเข้ามาทั้งมืดฝนนับไม่ได้นะ ถูกค่ะพี่อิ๋วรวยๆเงินหลั่งไหลเข้ามาทุกช่องทางเลยนะคะ ทุกช่องทางทุกบาททุกสตางค์รวยๆเฮงๆนะคะพี่อิ๋ว มาเติมพลังงานกันเช้านี้ได้พลังงานดีๆนะคะ มาบอกรักตัวเอง มอบสิ่งดีๆให้กับตัวเอง ร่างกายเราแข็งแรง อะไรมันก็ดีไปหมดนะคะ กินด้วยค่ะ มาค่ะพี่ ชนแก้ว ชนแก้ว กินทุกตัว ของโบต้าพีของเรา นะคะ สินค้าดีมีผลลัพธ์ การันตีโดยจ๋าเองเลยนะคะ กินเองทุกตัวรีวิวเองนะคะ ผลลัพธ์เห็นผลเองนะ หกเดือนแล้วน้ำหนักหายไป สิบสาม กิโลนะคะ สิบสาม กิโล นี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะทุกคน รวยๆค่ะพี่ สาธุ สาธุ กาแฟก็ช่วยให้เราคุมหิวอิ่มนานเนาะทุกคน ลดกินจุกจิกนะคะ กาแฟไม่อยากข้าวนะคะ กาแฟคุมหิวอิ่มนาน ลดกินจุกจิกไม่อยากข้าวนะ ช่วยระบบขับถ่ายเราดีมากๆเลยนะคะ กาแฟ ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ด้วยนะ คือ <laughs> เอาน้ำมาไว้นานมากแล้วครึ่งชั่วโมง น้ำเย็นหมดแล้วทุกคน อุ่นๆ พออุ่นๆ อุ่นๆก็ชงอร่อยนะคะ กาแฟของเรานะ อืม ก็เดี๋ยวเตรียมตัวออกกำลังกายแหละ อากาศหนาว มาเติมความสดชื่นมาวอร์มร่างกายก่อนนะคะ ไปชงแป๊บค่ะพี่ปะ ก็เนี่ยทุกคนทุกๆเช้าตื่นมาก็ซัดน้ำเปล่าไปสองแก้ว เข้าห้องน้ำเสร็จนะคะ เข้าห้องน้ำเสร็จก็เนี่ยเตรียมตัว มาทักทายเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่ผ่านมาเจอไลฟ์นี้นะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆเลยนะคะ มากับสายฝนนะคะ เงินทองหลั่งไหลมาเทมานะคะ ทุกบาททุกสตางค์ทุกช่องทางของทุกๆคนเลย ให้รวยๆเฮงๆนะทุกคน เออ ให้รวยๆเฮงๆ ก็ มาเติมพลังงานกันก่อน แล้วก็ตัวนี้เลยที่จ๋ากินทุกๆเช้านะ ตัวนี้เลย เป็นโปรตีนปั้นหุ่นนะคะ เป็นโปรตีนปั้นหุ่น อ่า โปรตีนถั่วสี่สี ถั่วสี่ชนิด ถั่วเขียว ถั่วขาว ถั่วดำ และถั่วแดงนะจ๊ะทุกคน เช้านี้กินไปสี่แคปซูลนะคะ สี่แคปซูลก่อนที่จะไปออกกำลังกายปั้นหุ่นนะคะ ไม่ได้ไปยิม ไม่ได้ไปฟิตเนสนะคะ น้ำหนักที่หายไป สิบสาม กิโลนะคะ ก็ออกกำลังกายไม่ใช่อุปกรณ์ง่ายๆที่บ้านของเรานะคะ ที่บ้านของเราเลยนะคะ ตามคลิปใน YouTube ทั่วๆไปเลยนะจ๊ะ ง่ายๆ ง่ายๆนะ ก็ได้สุขภาพ ได้หุ่นที่ฟิตเฟิร์มนะคะ ก็ได้ตัวช่วยตัวนี้เลย โปรตีนที่มาในรูปแคปซูลของเรานะคะ โปรตีน โปรตีนโบต้าพีนะคะ ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อระหว่างที่จะออกกำลังกายอะทุกคนลดการบาดเจ็บได้ด้วยนะ ลดการบาดเจ็บ พุงหายเอวมา เออ พุงหายเอวมา ไขมันอะกลายมาเป็นกล้ามเนื้อทุกคนมันสุดยอดมากๆเลยนะคะ สุดยอดมากๆเลย จัดไปค่ะ สี่แคปซูลอัดไปเลยนะจ๊ะ ฟาดไป ดื่มน้ำตามเยอะๆทุกคนจ๋าดื่มน้ำตามเยอะๆ จ๋ากินระหว่างวันนะ สองถึงสาม ลิตร น้ำช่วยระบบเผาผลาญเราดีมากๆเลยนะคะ น้ำช่วยระบบเผาผลาญเราดีมากๆ โปรตีนมาในรูปเม็ดแคปซูลพกพาสะดวกง่ายนะคะ ทุกคน กินแล้วทำให้เรา อิ่มนานด้วยนะโปรตีนของเราอะ สดชื่นไม่อ่อนเพลียนะคะ สดชื่นไม่อ่อนเพลีย ระหว่างวันสดชื่นมากๆเลยนะคะ วันนี้ ก็เดี๋ยวมีประโยชน์ของประโยชน์ของโปรตีนมาบอกเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ประโยชน์ของโปรตีนของเรานะคะ ก็ตัวที่หนึ่งเลยเขาก็ช่วยให้ร่างกายของเราอะทำงานเป็นปกติทุกคน ช่วยให้ร่างกายของเราทำงานเป็นปกติคือกรดอะมิโนที่อยู่ในโปรตีนถั่วของเราเนี่ยทุกคนจ๋ากรดอะมิโนที่อยู่ในโปรตีนถั่วของเราเนี่ยมีส่วนช่วยสร้างฮอร์โมนเอนไซม์แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันของเรานะคะ สร้างภูมิคุ้มกันของเรา และโปรตีนยังมีส่วนช่วยรักษาปริมาณน้ำในเซลล์นะคะ และในเลือด เออ ให้อยู่ในเกณฑ์ที่พอเหมาะทุกคนนะ ถึงว่ากินเข้าไปแล้วมันสดชื่นมากๆเลยนะคะ สดชื่นมากๆเลยโปรตีนของเราแล้วก็ ทุกคนคือจ๋าอย่างที่บอกผ่าผ่าตัดมาผ่าตัดมาแล้วมัน ฮอร์โมนอ่ะมันเปลี่ยนมันมันฮอร์โมนมันทำงานไม่ปกติคือเหลือรังไข่ขวาไว้ข้างเดียวนะคะฮอร์โมนไม่ปกติ ผิวพรรณเหี่ยว ผิวพรรณเหี่ยวตกกะ ทุกคนผิวพรรณเหี่ยวตกกะ แล้วก็อารมณ์แปรปรวน ตื่นเช้ามาเนี่ยบ้านหมุน บ้านหมุนเวียนหัวนะคะ บ้านหมุนเวียนหัวคือสุขภาพไม่ค่อยดี ก็ได้ตัดสินใจเปิดใจลองลองตัวนี้มาทานนะคะ คือหนึ่งเดือนแรกอะคือจ๋าเห็นผลเลยนะคะ ทุกคนคือจ๋าทุกวันนี้จ๋ามีสุขภาพแข็งแรงจ๋ามีสุขภาพแข็งแรง และน้ำหนักที่หายไปซึ่งกินมาสิบ หายไปเออกินมาหกเดือน <laughs> หายไปสิบสามกิโลทุกคนรอบเอวอะ รอบเอวสัดส่วนหายไปถึงหกนิ้ว ก็ใช้การมีวินัยนะคะ มีวินัยออกกำลังกาย มีวินัยออกกำลังกาย จ๋ากินอิ่มไม่อดนะคะ กินอิ่มไม่อด แต่ออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายทุกวันเพื่อเผาผลาญ แล้วเนี่ยตัวนี้มันช่วยให้ระบบเผาผลาญของจ๋าที่พังเมื่อก่อนน่ะกลับมาดีขึ้น กลับมาดีมากๆเลยทุกคน เมื่อก่อนกินอะไรนิดอะไรหน่อยก็อ้วน ทุกวันนี้กินข้าวครบสามมื้อนะคะ กินข้าวครบสามมื้อ และอยากแนะนำทุกคนว่ามื้อเช้าไม่อดนะคะ มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญ ถ้าเราอด ร่างกายมันจะจำสิ่งที่ผิดและมันจะทำให้ระบบเผาผลาญเราพัง ห้ามอดมื้อเช้านะคะ ทุกคนนะ ก็เนี่ย กินครบสามมื้อเช้ากลางวันเย็น แล้วก็ออกกำลังกาย ตอนนี้ระบบเผาผลาญดีมาก กินไปกินมาหกเดือนน้ำหนักหายไปสิบสามกิโลเซ้ยเลยทุกคน คือมันสุดยอดจริงๆ ยกให้เขาเลยตัวเนี้ยผ่านมาหลายยี่ห้อและหลายแบรนด์มากๆกับยาลดความอ้วน แต่ตัวนี้ไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะ เป็นโปรตีนปั้นหุ่น ซึ่งทุกคนกินแล้วและออกกำลังกายก็จะได้หุ่นที่ fit firm กระชับนะคะ และน้ำหนักอ่ะมันก็จะค่อยลงลงไป สัดส่วน fit firm กระชับ ไขมันไม่มีกล้ามมากล้ามมานะคะทุกคนพุงน้อยพุงที่เป็นกองกองพุงหมาน้อยเมื่อก่อนหายไปเลยนะคะ เป็นกล้ามเนื้อนะคะ เป็นกล้ามเนื้อจ๋าเริ่มมี one pack อะไอ้วันวันเนี่ยเริ่มมี six pack เออร่องเริ่มมาทุกคนดีใจมากๆ ซึ่งเมื่อก่อนมันหนามันบวม มันหนามันบวม หลังผ่านี่คือบวมน้ำเกลือมาเยอะมากๆแปดสิบครึ่งอะตอนนี้เหลือหกสิบเจ็ดนะคะ ตอนนี้เหลือหกสิบเจ็ดนะ แล้วก็โปรเอ่อโปรตีนของเราช่วยทดแทนมวลกล้ามเนื้อที่เสียไปเออช่วยทดแทนมวลกล้ามเนื้อที่เสียไป เพราะทุกกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวันนะทุกคนทำให้เราสูญเสียมวลกล้ามเนื้อนะ แล้วก็เราจึงต้องการโปรตีนมาทดแทนทุกวันนะคะ เราจึงต้องการโปรตีนมาทดแทนทุกวัน เนื่องจากสารอาหารไขมันและคาร์โบไฮเดรตอะทุกคนมันไม่สามารถทดแทนโปรตีนได้ ก็เนี่ยเลยจ้ะถึงได้เลือกโปรตีนตัวนี้ มันมาในรูปแคปซูลแล้วมันก็กินง่ายๆ กินง่ายมากเลย ซึ่งในหนึ่งแคปซูลมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายถึง สิบแปด ชนิดนะคะทุกคนนะ แล้วก็ช่วยให้เราออกกำลังกายออกกำลังกายได้นานขึ้น ฟิตขึ้น ออกกำลังกายได้นาน ไม่เหนื่อยไม่เพลีย เมื่อก่อนเดินนิดเดียวจ๋าเนี่ยเดินนิดเดียว เป็นลม เป็น เป็น เป็นโรคแบบเลือดจางอะทุกคน เดินไปตลาดนัดเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ ต้องพกยาดม หรือไม่ก็นั่งรอในรถ ทุกวันนี้เดินอ้อมตลาดสดตลาดนัดเนี่ย เดินกลับไปกลับมาซื้อของอะ กลับมาที่รถ เหงื่อออกชุ่ม ระบบเผาผลาญดี มีพลังสดชื่น เออ มันไม่เหนื่อยไม่เพลียเหมือนเมื่อก่อนนะ คือมันสุดยอดมากๆเลยนะคะ นะ ก็ ทำให้ออกกำลังกายได้นานเนาะ เพราะว่าเขาเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงและช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่สูญเสียไปในขณะที่เราออกกำลังกาย เราก็จะได้กล้ามเนื้อมาแทนไขมัน มันเผาผลาญไขมันไปหมดเลยทุกคน มันคือเตาเผาดีๆนี่เองนะคะ และระบบเผาผลาญที่ดีของเรากลับคืนมานะคะ เออ ก็พอกินตัวนี้เข้าไปมันก็ทำให้จ๋าเนี่ยออกกำลังกายได้นานแล้วก็ลดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อได้ด้วยนะคะทุกคน ก็ทำจากถั่วสีสีนะคะ ถั่วขาว ถั่วเขียว ถั่วแดง และถั่วดำนะ ข้อที่สี่เลยทุกคนเชื่อไหมมันทำให้จ๋าหุ่นดีขึ้น มันทำให้เราหุ่นดีขึ้น หุ่นดี ความมั่นใจมา เออ หุ่นดี ความมั่นใจมานะคะ แล้วก็สวยขึ้น ดูดีขึ้นนะคะ เรามั่นใจในแบบนั้นนะคะ เพราะว่าโปรตีนน่ะมันทำให้เราอิ่มท้องนะ โปรตีนมันทำให้เราอิ่มท้องมากกว่าคาร์โบไฮเดรตและไขมันนะ โปรตีนมีส่วนช่วยกล้ามสร้างกล้ามเนื้อของเราให้แข็งแรงทุกคน ฟิต เฟิร์ม กระชับ ดังนั้นทุกคนสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการลดน้ำหนักอ่ะ จ๋าแนะนำให้กินโปรตีนนะ โปรตีนถึงอะไรก็ดีนะคะ ร่างกายก็แข็งแรงนะคะ แนะนำให้กินโปรตีน ที่มีคุณภาพ เช่นพวกไข่ขาว เนื้อปลา อกไก่ และลดอาหารประเภทแป้งไขมันทอดอย่างเงี้ยทุกคน แล้วมันจะดีมากๆ เพราะว่า อาจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยลดเร็วทุกคนนะคะ แล้วก็อัดโปรตีนไปเลย สมด้วยโปรตีนถั่วตัวนี้ทุกคนที่มาในรูปแคปซูลน่ะ ซึ่งพกพาสะดวกและง่ายมากๆเลยนะคะ พกพาสะดวกง่ายๆมากเลย กินครบสามมื้อนะคะ กินครบสามมื้อไม่อดนะ กินครบสามมื้อไม่อด ได้สุขภาพที่แข็งแรง ได้หุ่นที่ fit firm เออ ไอ้แล้ว แล้วที่สำคัญมันช่วยในเรื่อง สิบแปด บวกของจ๋า ซึ่ง ผ่าตัดมดลูกไปอ่ะ ผ่าตัดมดลูกไปอ่ะ ว้าว ฟ้า ฟ้า เปิดผ้าม่านฟ้าแบบจ้าเลย เสียว ผ่าตัดมดลูกไปทุกคน ตัดรังไข่ข้างซ้ายไปเหลือรังไข่ขวาไว้ข้างนึง ซึ่งฮอร์โมนมันเปลี่ยน ทุกคนเชื่อไหมไอ้เรื่อง สิบแปด บวกของจ๋านี่ ตอนแรกเมื่อก่อนคือมันไม่มีน้ำหล่อลื่นมันแห้ง แล้วก็ด้วยภาสภาวะวัยสี่สิบ เนาะ วัยสี่สิบมันก็จะเข้ากับวัยทองด้วยป่ะ แล้วฮอร์โมนเรามันมีข้างเดียวอะ เออ ฮอร์โมนมันมีข้างเดียวทุกคนนะ เพราะว่าโปรตีนเนี่ย โปรตีนอะ มัน มันถึงอะไรมันก็ดีไปหมดใช่ไหม แล้วโปรตีนมันมีกรดอะมิโนที่ชื่ออาร์จินีนนะคะ อาร์จินีนทำให้หลอดเลือดขยายตัว เพิ่มการไหลเวียนเลือดไปยังมดลูกและรังไข่ของเราทุกคนนะ คือเรื่อง สิบแปด บวกมันช่วยให้ปรับให้การเจริญพันธุ์ของเราคืออะไรรู้ไหม เมื่อก่อนช่องคลอดมันแห้ง เวลาเรา จะร่วมเพศกับสามีเงี้ย มันคือมันเจ็บ มันทรมาน มันหงุดหงิด แล้วเข้าใกล้ไม่ได้เลย เรา เราโมโห เราหงุดหงิด เราโมโห อารมณ์ฉุนเฉียวอ่ะทุกคนนะคะ อารมณ์ฉุนเฉียว ทุกวันนี้มันก็ดีมากๆเลยนะคะ กระชับความสัมพันธ์ของครอบครัวเราให้มัน สมบูรณ์แบบอะทุกคน สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบทุกเรื่องเลยจริงๆนะ น้ำหล่อลื่นนี่คือดีมากเลยนะคะ น้ำหล่อลื่นนี่คือดีมากเลยนะ เออ ทำกิจกรรมบนเตียงนี่คือ มันดี ดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็โปรตีนของเราอ่ะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะ ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายทุกคน แล้วก็มันเพิ่มภูมิต้านทานสำหรับสาวๆที่แบบ ผ่านมาหลายตัว ผ่านมาหลายตัว ดื้อยาโยโย่อย่างเงี้ย ดื้อยาโยโย่อะ ระบบเผาผลาญพังไปแล้วอะ โปรตีนพืชของเราเนี่ยเหมาะมากๆนะ เหมาะกับคนที่ดื้อยาโยโย่ นี่ตัวนี้ คนนี้กินมาหลายยี่ห้อมากๆ หลายแบรนด์ กว่าจะมาเจอโปรตีนตัวเนี้ยทุกคนนะคะ หมดเยอะ หมดเยอะมากๆ เกี่ยวกับเรื่องลดน้ำหนักนะ ภาวะพวกอ้วนหลังคลอด พุงย้วยพุงกองนะคะทุกคนนะ แล้วก็ ช่วยเราระหว่างวันเนี่ย มัน มันทำให้เราสดชื่นนะทุกคน ทำให้เราสดชื่น เชื่อไหมว่าระหว่างวันของจ๋าเนี่ย จ๋ามีความสดชื่น กระปรี้กระเป๋า มีความสุขนะคะ มีความสุข แล้วก็มันทำงานได้แบบไม่เครียดอะทุกคน ไม่เครียดเลยนะ ทุกคนโปรตีนอะมันเป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกายถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เนี่ยมันมาในรูปแคปซูล ซึ่งมันพกพาสะดวกและง่ายมากๆเลยนะ เป็นโปรตีนเบส เป็นโปรตีนเข้มข้นนะคะ นะจ๊ะ ก็อยากแนะนำเพื่อนๆทุกคนเลยอ่ะ ได้ทั้งสุขภาพสำหรับตัวจ๋าเองนะ ที่ได้สุขภาพ ได้หุ่นที่เปลี่ยนไป หุ่นฟิต เฟิร์ม กระชับ แข็งแรงทุกคนแข็งแรง เมื่อวาน เมื่อวานไปเดินออกกำลังกาย สุดยอดมากๆ อัดไปสองแคปซูล น่าจะไปถึงสะพานนู่นนะ เกือบ เกือบ เกือบศูนย์นะทุกคนตรงสะพานน่ะ เขาเรียกอะไรของแอนยี่สิบสองเหรอ เออ แล้วก็เดินกลับอ่ะ เดินไปคุยไปกับ กับสามีนะคะ มัน มันก็เราได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ออกกำลังกายร่วมกันนะ กระชับความสัมพันธ์กับครอบครัวนะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วหาเวลาว่างออกกำลังกาย กินแล้วออกกำลังกายทุกคน กินแล้วออกกำลังกายได้สุขภาพที่แข็งแรงได้หุ่นที่ฟิตเฟิร์มกระชับนะจ๊ะ แน่ๆนอนเลย แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆ ดื่มน้ำเยอะๆให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตรนะ ถ้าทุกคนเป็นไปได้แนะนำให้อ่าจำกัดพวกของหวานของทอดของมันของเค็มอ่ะ เพราะพวกนี้มันจะทำให้ตัวเราบวม ในนี้มันมีพวกของเค็มโซเดียมเยอะ เมื่อโซเดียมเยอะเราต้องกินเข้าไปเราต้องเราต้องดื่มน้ำนะคะ ดื่มน้ำ ดื่มน้ำเยอะๆเพื่อขับโซเดียมออกลดอาการบวมนะคะ สวัสดีค่ะครูฟ้า สวัสดีค่ะ ฝนตกไหมคะ ที่นี่ฝนตกลมแรงมากๆเลยนะคะ ที่นี่ฝนตกลมแรงมากๆเลย ก็เจอกันนะคะ เจอกันกับเช้าวันพฤหัสนะคะ ทุกคนนะ มาทักทายเพื่อนๆ มาบอกรักตัวเอง มอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ มอบสิ่งดีๆให้กับตัวเอง รับทราบค่ะ น่ารัก <laughs> ชนิดาน่ารักที่สุดเลยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าเป็นโปรตีนถั่วนะ เป็นโปรตีนถั่วที่ทำจากถั่วเขียว ถั่วดำ ถั่วขาว และถั่วแดง ถั่วเขียวช่วยเรื่องอะไรทุกคน ถั่วเขียวอ่ะกระตุ้นประสาท บำรุงสายตา แก้ท้องผูก ช่วยระบบขับถ่ายดีขึ้น มีใยอาหารสูง แล้วก็มีโฟเลตสูงนะคะ ทุกๆตัวที่นำมาอยู่ในแคปซูลนี้ มีประโยชน์มากๆเลยนะ มีประโยชน์ แล้วก็ถั่วดำบำรุงสุขภาพ ม้ามขับความสดชื่นในร่างกาย ปรับสมดุลทางเดินอาหารและน้ำตาลในเลือดนะคะ อยากจะบอกทุกคนเลย ซึ่งทุกคนบางคนไม่รู้ว่า พี่ไอ้ถั่วดำถั่วเขียวถั่วขาวถั่วแดงของพี่อ่ะมันทำงานเกี่ยวกับอะไร เออ อธิบายให้หนูฟังหน่อยนะ แล้วถั่วขาวมีใยอาหารสูง ทำให้เราอิ่มนานอิ่มเร็ว อยู่ท้องทุกคน ลดกระบวนการย่อยแป้งเป็นน้ำตาลนะ ถ้าเกิดสาวๆคนไหน บอกว่ากินแล้วไม่ได้ออกกำลังกาย หนูไม่มีเวลาออกกำลังกายพี่ แล้วหนูกินโปรซื้อโปรตีนพี่ไปเนี่ย หนูจะน้ำหนักลดไหม ไม่ได้ออกกำลังกาย น้ำหนักลดไหม ถามมาแบบนี้นะ ก็ ลดแต่ว่าสัดส่วนของน้องอาจจะไม่ fit firm กระชับอาจจะย้วยแนะนำให้กินแล้วออกกำลังกาย นะแต่ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายคุณกินแล้วคุณดื่มน้ำเยอะๆระหว่างวันให้ได้ สองถึงสาม ลิตรพบแล้วก็แนะนำให้กินมื้อเช้าเลยนะคะแนะนำให้กินมื้อเช้าเลยเพราะว่าร่างกายเราได้ขยับแค่ขยับก็เท่าออกกับออกกำลังกายแล้วมันก็จะ burn สดชื่นมากๆเลยทุกคนเมื่อก่อนเป็นคนที่เหงื่อออกยากยากมากๆทุกวันนี้ ระบบเผาผลาญดีทุกคนเหงื่อออก เหงื่อออกดีระบบเผาผลาญดีออกแล้วสดชื่นมีพลังมากๆเลยนะคะและถั่วแดงถั่วแดงคือให้โปรตีนสูงและมีไขมันอิ่มตัวน้อยเมื่อทานเข้าไปแล้วก็จะทำให้ร่างกายเราเผาผลาญดีขึ้นนะคะโปรตีนของเรานะทุกคนก็ กินมาหกเดือนตั้งแต่พฤศจิกาปีหกสามตอนนี้เข้าพฤษภาปีหกสี่ หกเดือนน้ำหนักจะหายไปสิบสามกิโลนะคะสิบสามกิโล แล้วมันไม่เพลียมันสดชื่นมากๆนะคะมันสดชื่นไม่เพลีย หุ่น fit firm กระชับผิวพรรณ ผิวพรรณใสขึ้นทุกคนผิวพรรณใสแล้วก็เต่งตึงไม่เหี่ยวไม่ย้วยนะคะไม่เหี่ยวไม่ย้วยนะคะทุกคนเออ แล้วก็มีกาแฟนะคะทุกคนกาแฟกล่องนึงเนี่ยมีสิบเจ็ดซองสองร้อยแปดสิบบาทกาแฟ ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันนะคะในหนึ่งซองเนี้ย มีแค่สี่สิบห้าแคลไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมัน ไม่มีไขมันทรานด้วยไขมันทรานทำจากเอ่อครีมเทียมก็ทำจากน้ำมันมะพร้าวทุกคนนะครีมเทียมทำจากน้ำมันมะพร้าวช่วยให้เราคุมหิวอิ่มนานนะคะช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ระบบขับถ่ายเราดีมากๆเลยนะจ๊ะระบบขับถ่ายเราดีมากๆระบบขับถ่ายพังเมื่อก่อนนะระบบขับถ่ายพังก็ได้กาแฟตัวนี้ที่ช่วยพอทำให้เราขับถ่ายเป็นเวลานะคะคือตื่นเช้ามาดื่มน้ำเปล่าสองแก้วก็ขับถ่ายแล้วนะคะตอนเนี้ยเช้าต่อวันจ๋ากินประมาณสามแก้วนะเป็นคนที่ชอบกินกาแฟอยู่แล้วซึ่งในหนึ่งซองเขามีแค่สี่สิบห้าแคลอรี่ และมันไม่มีไขมันทรานไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเรานะคะสำหรับสายสุขภาพแนะนำนะคะแนะนำกาแฟของเราเลยนะคะ สิบ หนึ่งกล่องสิบเจ็ดซองสองร้อยแปดสิบบาทแล้วก็ โปรตีนถั่วของเราหนึ่งซอง หกสิบแคปซูลห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะหกสิบแคปซูลห้าร้อยเก้าสิบบาทก็คือสำหรับที่ลูกค้าคนใหม่ๆที่ซื้อไปแนะนำให้ทานวันละสองแคปซูลสองแคปซูลเราก็จะทานได้หนึ่งเดือนนะคะตื่นเช้ามากินเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าลูกค้าซื้อไปแล้วตื่นเช้ามากินเลยนะแล้วก็ ถ้ามีเวลาแนะนำอยากให้ออกกำลังกายออกแบบไหนก็ได้เดินวิ่งเบิร์นออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านไม่ต้องไปยิมนะคะไม่ต้องไปยิมจากน้ำหนักหายไปสิบสามกิโลคือออกง่ายๆที่บ้านเราเองนะคะออกตามคลิปใน YouTube ไม่ได้เข้าฟิตเนสไม่ได้เข้ายิมนะคะทุกคนก็เนี่ย คู่เนี้ย คู่หูคู่หุ่นพังทุกคนจ๋ากินคู่เนี้ยทุกคนมาหกเดือนตอนนี้หายไปสิบสามกิโลและอยากจะออกมาแนะนำและส่งต่อให้กับทุกๆคนเลยนะคะออกมาแนะนำและส่งต่อให้กับทุกๆคนเลยมันกินดีเห็นผลซึ่งเห็นผลลัพธ์เราเองนะคะได้สุขภาพได้หุ่นที่ fit firm ได้ความสัมพันธ์กับครอบครัวของเราด้วยนะคะช่วยเรื่องสิบแปดบวกเออโอเคค่ะก็เดี๋ยวจบจากไลฟ์นี้จ๋าก็จะไปออกกำลังกายไป burn สัก โอ้เนี่ยอากาศดีๆสามสิบนาทีเออสักสามสิบนาทีก็จะได้ อาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวทำงานกิจกรรมของเราต่อๆไปนะคะก็ขอให้ทุกคนที่ ผ่านมาเจอในไลฟ์นี้ได้ดูไลฟ์นี้อยู่และดูย้อนหลัง มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะทุกคนลุกขึ้นมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงโควิดมันชอบคนอ้วนดังนั้นเราจะไม่ยอมอ้วนลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะคะสวัสดีค่ะน้องปุ้ยสวัสดีค่ะวันนี้พี่มาเช้าพี่ว่างเพราะฝนมันตกฝนมันตกพี่ว่าจะออกกำลังกายคราวนี้อากาศมันเย็นๆเลยมาไลฟ์ทักทายกับเพื่อนๆนะคะเออมาบอกรักตัวเองลุกขึ้นมาบอกรักตัวเองเสริมด้วยโปรตีนดีๆตัวนี้ออกกำลังกายกันค่ะทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ